ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า เมื่อไหร่จะปิดทองพระพรหมสักทีวันนี้ได้เลิกดีครับเลิกงามยามดี ที่จะต้องปิดทองพระพรหมนะครับ
วันนี้
แอมทำตัวกลมกลืนมากเลยอ่ะ
ค่ะ วันนี้อยู่กับแก๊งสว
อายุน้อยสุดเลยเป็นสาวสุดเลย
น้อยสุด
<laughs> นี่ครับเนี่ย
อันนี้รุ่นใหญ่ไฟกระพริบทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย
น้องอายุเท่าไหร่ครับน้อง ปีนี้ครับเท่าไหร่ครับ
จะ74แล้วค่ะ
เห็นไหมอายุมากกว่าแอมอีก <laughs> ต้องเรียกน้องนี่ <laughs> เรียกว่าเรียก
อันนี้พี่เท่า
น้องอายุเท่าไหร่ครับน้อง
66
66เองเห็นไหม เนี่ยเป็นน้องแอมอีก
53
<laughs>
ได้ค่ะ ไม่เป็นไร
เพิ่งลง
เขาค้นอยู่ค่ะ
ต้องไปจับดูดิ
ใช่ค่ะ ต้องถ่ายหน้าทอง ผมก็รู้ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยน ต้อง
สวัสดีครับพบกับผม KAEW OSK98 เด็กซ่อมพระนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดนวลจันทร์เหมือนเดิม เรากำลังวันนี้จะมาทำงาน เก็บงานที่พระพรหมครับที่เราได้ปิดทองกันไว้ วันนี้ก็เลยไม่ได้แจ้งใครเพราะว่า เป็นงานเก็บงานก็ไม่ได้ปิดทองอะไรมากมาย โดยรวมๆนะครับโดยรวมๆถือว่าชาวบ้านที่นี่หรือว่าคนที่มาไหว้พระที่นี่ที่มาช่วยกันปิดทองเนี่ย ผมถือว่ามีฝีมือนะเพราะงานซ่อมน้อยมาก แล้วองค์พระพรหมก็สวยงามนะครับเดี๋ยวดูว่า พอเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงอย่าลืมนะครับติดตาม เด็กซ่อมพระได้ครับใน Facebook หรือว่าในถ้าเป็น YouTube ก็เป็น ในช่อง channel ผมนะครับ KAEW OSK98 นะครับ ดูว่างานของเด็กซ่อมพระเราเนี่ยไปที่วัดไหนบ้างทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ ฝากแชร์ฝาก ยังไงก็คอมเมนต์หรือว่าช่วยกัน ให้ดูให้ยอดวิวมันเยอะๆเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่ผมได้จาก YouTube เนี่ยก็จะเอามาซื้อทองนะครับ เราไม่ได้เปิดบริจาครับเงินทั่วไปเราไม่ได้เป็นการค้าเราไม่ได้พาณิชย์ เราทำเท่าที่เรา มีกำลังนะครับมีน้อยทำน้อยมีมากทำมาก ฝากแชร์นะครับฝากแชร์ เมื่อน้ำยาได้ที่แห้งพอดีนะครับเราก็ทำการ ปิดแผ่นหน้า อย่าถูก่อนตรงไหนไม่มีแผ่นหน้าอย่าถูเดี๋ยวจะด่าง
พี่แต้วชาญวุฒิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฐานสกุล พามา มองนี้คือจากพระเก่าๆพระเก่าๆก็คือเราซ่อมเป็นใหม่ใช่ไหมครับพี่แต้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
และใหม่มาก
อย่างเงี้ยอันเนี้ย
อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทำให้ใหม่ให้เลี่ยมเลย
ให้อย่างเงี้ยให้เป็นอย่างงี้ให้เป็นอย่างงี้นี่นี่ นี่นี่สวยไหมสวยไหม
สวยมากครับ
นี่
เป็นใหม่ขึ้นมาเลย
นี่กำลังลงน้ำยาปิดทองอยู่ เหลือย้ายเลอะตรงย้ายเลอะตรงตีสังกะตีนะ
อะไรนะครับพี่
สังกะตีที่เราปิดทองปิดหน้าไปได้ไหมย้ายเลอะย้ายเลอะ เนี่ยย้ายเลอะ
อ๋อ
ระวังหน่อยระวังหน่อยแล้วจะโดนตี
ซ่อมที่เฉพาะที่วัดนวลจันทร์เลยใช่ไหม
แต่ว่าคิวนี้เราไปหลายวัดมาก เหลือส่วนบนด้วยสิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อธิษฐานดีๆ อีกครั้งอีกครั้ง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เขาเรียกเขาขอเลยอธิษฐานไปขอไป
ขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จนมีเงินมีทองเหลือเฟือจนได้จุนเจือคนอื่นด้วย
บุญนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ฮะ
บุญนี้ให้กับพ่อกับแม่นาย
ชื่อต้องชื่อนามสกุลด้วย
แม่นายสมนีทิพย์นางนางเข็มทิพย์นาง
ใครอีกใครอีก
ให้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้กับพ่อปู่ ยาม ปู่หมก
นึกถึงใครออกไปหมดตลกทั้งหลาย ตลก
ตลกทั้งหลายที่เสียชีวิตไป
ปาต๊อกฮะปาต๊อกเป็นหลักเลยปาดม
ให้ ทุกคน ทุกคนพอดม พอสีหนุ่มเชิญยิ้ม ทุกคนที่เคย
น้องทรายเคยเจอน้องทรายไหม
น้องสายคุณแม่ขอร้อง
ไอ้ฉีล่าสุดไอ้ฉีนี่
ล่าสุดก็เป็นอาชีเสียงหล่อ
มารับบุญรับบุญ
มารับบุญเด้อ
แล้วเขาฟังภาษาอีสานรู้เรื่องไหม
เอา ออกสิ
แล้วอาชีอาชีอ่ะ
อาชีฟังออกอาชีคนอุดร
อ๋อกันออกกันออก
อาชีคนอุดร
เหลือถ้า วันนี้ครับเป็นครั้งแรกในชีวิตครับของคุณแห้ว รีเจนซี่นะครับ
อ๋อเหรอ
ได้มาปิดทองได้กลับมาเมืองไทยได้กลับเมืองไทย
สวัสดีครับพี่แอล
สวัสดีครับ
จำไม่ได้นะจะไม่บอกอะ
ฮะ
จำไม่ได้ ใช่
เห็นไหมเดี๋ยวว่าแต่เราเปลี่ยนแล้วเขาเดี๋ยวว่าแต่คุณเปลี่ยนแล้วเรายังเปลี่ยนคนอื่นยังจำไม่ได้เลยฮะเว้ย
เออ เออ
มีแต่คนบอกผมอ้วนขึ้น
ใช่สมบูรณ์ขึ้นเอามือซ้ายเอามือซ้ายปิดมือซ้ายกดไว้
เอออ้วนใช่ใช่ เออ
รูปไปทั่วอย่าเวลารูปอย่ายกนิ้วครับต้องมีนิ้วหนึ่งแตะทองไว้เสมอ
อ๋อเออเออ
เหมือนทองขยื่น
เออเออโอเคแล้วก็เดิน เดี๋ยวเราต่อ นี่
วันนี้อย่าใช้นิ้วไม่ใช่นิ้ว
ใช้นิ้วกดเลยเหรอ
พอแล้วก็เราแตะปิดต่อเลยถ้าเรียบแล้วไม่ต้องเพราะว่า เดี๋ยวมันจะด่าง
เออ ต่อไปเรื่อย
ผมเชื่อว่า พรุ่งนี้คุณแห้วต้องมาอีกแน่นอนเพราะว่า ตอนนี้คุณแห้วกำลังหาความสงบความสว่างความสะอาดความสงบในหัวใจอยู่ถูกไหมในตอนปิดทองเนี่ย <laughs> คนที่บวชมาจะรู้คำสามคำนี้ดีนะครับสะอาดสว่างสงบนะครับหาได้ไม่ยาก
เมื่อวานได้ตังค์ไปครบเปล่า ได้ตังค์บ้าง เท่าไหร่ เจ็ดเท่าไหร่70 บาท เท่าไหร่
วันนี้เราไม่ได้นัดใครนะครับ เบื้องบนทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ ถึงเวลาของใครของมันเขาต้องมาเก็บของเขาเองนะครับ ใช่ไหมเนี่ยนี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาปิดทองใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจมาค่ะ
มาทำอะไรครับ
มาไหว้พระเฉยๆค่ะ
เฉยๆแค่นี้ใช่ไหมวันนี้ปิดทองด้วยตั้งใจดีๆนะ
ได้
พับครึ่งนะกดไว้ปุ๊บกดเลยตึ้งแล้วก็ดึงกระดาษ ดูไปทั่ว เอากระดาษออก โอเค งานปิดทองครับ เริ่มไปครึ่งองค์ซ้ายเต็มแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอปัดพร้อมๆกัน ฝั่งขวาช้าจัง ฝั่งซ้ายเสร็จแล้ว <laughs> มีสมาชิกใหม่สองท่านนะครับคุณแห้วรีเจนซี่และ น้องนี่อะไรนะ
กันค่ะพวกกันค่ะ
ฮะ น้องผู้กันนะครับผู้กัน เบอร์อะไร
ไม่มีเบอร์ค่ะ
เบอร์อะไรไอ้ผู้กันต้องมีเบอร์ดิ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอ้ยเบอร์หนึ่งเล็กจัง เบอร์หนึ่งเล็ก
เก้า
ฮะ
เบอร์เก้า
เบอร์ 16กำลังดี
ไว้แต่งขอบไว้แต่งขอบ
<laughs> เมื่อปิดทองเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการปัดทอ
เฮ้ย
ไม่
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
แฟรงกี้
ฮะ
แรงสิ
แรงกี้ ชื่อเหรอ
แห้วพูดอังกฤษเลยพูดอังกฤษเลย
อ๋อ How are you? Yes. Are you good boy? ถ่อมตัวด้วย
ครับสำหรับติดทองนะครับ แนน ติ๊กชิโร่เขาเป็นอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยหันหน้ามาดิ
ไม่รู้หนูสงสัยอ่ะพี่ติ๊ก
ว่าอะไร
สงสัย
หนูอยากจะไปถามพี่ติ๊กชิโร่
ว่า
พี่เขาหาของเจอแล้วหรือยัง
เขาหาอะไรอ่ะ
ก็พี่บอกเขาหาอะไรอะหาแหอะไรนะ
ลองดิน้อง
เหนื่อยแตะทองก็ยังต้องมาแก้มุก
หาแห อุตส่าห์เตรียมมาไม่เข้า
เอาใหม่นี่อาจารย์เอาใหม่
ไม่เอา เดี๋ยวไปเล่นจริงที่นู่นเลย นะครับแค่ธรรมะจัดสรรวันนี้เป็นไงบ้างไม่ใช่คำนี้เลยนะ
ดีครับ
ธรรมะจัดสรรเลยว่าต้องมา
ก็ยามว่างครับ
ต้องมาทำครั้งแรกในชีวิต
เนี่ยปัดเนี่ยคือตั้งจิตอธิษฐานว่าปัดและปั่นในสิ่งที่ไม่ดีให้มันละลายหายไป
ไม่เกี่ยวกับคนนะ
<laughs> มุมแมลงจริงเลยเนี่ย